ถึงภูเก็ตแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไป lunch กันนะคะ ที่บาบาบีชนาใต้นะคะฮัลโหลคู่รักฮัลโหลคู่รักพร้อมหรือยังคะสาวหัวทอง ชอบมากเลยผมสีเนี้ย
พี่พีท
สีต่อไปขอเป็นชมพูนะคะ
เลยเหรอพี่แพรทำพร้อมกันจบ
ชมพูยูนิคอร์น คุณท่านคะ คุณท่าน say hi หน่อยค่ะ อ๋อ คุณท่านยิ้มอ่อน
ยิ้มที่จริงใจสิ
เออขอยิ้มที่จริงใจได้ไหมคะคุณท่าน นี่กำลังไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ บาบาบีชนาใต้นะคะ คุณท่านไปไหนคะ นี่ค่ะกบเขาก็กำลังกำลังจะช็อปฉ่ำนะคะ
อันนี้ก็น่ารักนะเวลาใส่มันดูไม่โป๊
น่ารักจริง ตัวเนี้ย เป็นไงคะ
อันนี้พี่แพรใส่
เราชอบตะปิ้ง ดิฉันกลัวคนจะอ้วกตลอดหาดค่ะ
พี่แพรใส่แค่นี้
ดิฉันกลัวคนจะอ้วกตลอดหาดแต่ได้อาหารเที่ยง นี่นะคะ
ลองใส่ดูได้ก่อน
เอาอะไรมาอ้วนคะ เอาอะไรมาอ้วนคะ นี่นะคะ เขาบอกให้ลองใส่ดูก่อน ถ้าแพ้ใส่คงต้องซื้อเลยอ่ะ เขาบอกไม่อย่าเพิ่งเขาบอกให้ลองใส่ดูก่อน ถ้าแพ้ใส่ก็คงแบบจะยืดเลยอ่ะ
แต่อันนี้ได้ใส่จริง
ไหนตัวไหนคะ ใช่ค่ะ สวยมาก
ถามว่าแต่ว่า
อย่าบอกว่าอ้วนนะ เอาอะไรมาอ้วน สวยมากค่ะ
สวยไหมอันเนี้ยสวยเนาะ
สวยดิ เหมาะสำหรับการทานมื้อเย็นวันนี้ มีค่ะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรบันๆนะคะเมื่อกี้
ครีมบันปะ
ครีมบันค่ะ เชิญเลยค่ะ คู่รักสายหวาน วันนี้เรามาเติมความหวานกันถึงภูเก็ตนะคะ อันนี้คุณท่านของดิฉันเขาก็ชอบออเดอร์ค่ะ แล้วก็ทานหนึ่งคำถ้วน เป็นยังไงบ้าง ยำไหม ยำปะยำเปล่า ยำ ดิฉันจะโดนยำแล้ว <laughs> กบอชิมหน่อยไหมคะ กบอชิมหน่อยเร็ว สายหวานอร่อยเร็ว <laughs> กบอเร็ว <laughs> นี่จะชิมแล้วนะคะ เขาเป็นคู่รัก บันร่วมสาบาน บันร่วมสาบานนะคะเจ๊
พี่แพร
<laughs> อันนี้คือบันร่วมสาบาน
อร่อย
อร่อยไหมคะ
นี่จะกินเยอะมันอ้วน
ของผมเหรอ?